สุโขบุญยสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ขอเชิญร่วมงานบุญเนื่องในวันปีใหม่ของชาวไทย วันเสาร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2567 ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะกุฏิสงฆ์ภายในวัดสัมพันธมิตร ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี กองละ 500 บาท 500 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าท่านได้มีส่วนร่วมบุญกับทางวัด 1 ปีมีครั้งเดียว พร้อมร่วมพิธีสรงน้ำพระ โดยกำหนดการดังนี้ ภาคเช้าเวลา 7 นาฬิกา ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สืบสานประเพณีวันสงกรานต์ เวลา 12 นาฬิกา พิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคี โดยพร้อมเพรียงกัน เวลา 14 นาฬิกา ร่วมสรงน้ำพระภิกษุสงฆ์ภายในวัด เพื่อความเป็นสิริมงคล มีโชค มีชัย แด่ตัวท่านและครอบครัว ตลอดปีใหม่ไทย 2567 มาร่วมบุญกันได้ ณ วัดสัมพันธมิตร ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี หนทางไปมาสะดวกสบาย หาง่าย จัดโดยคณะกรรมการวัดพร้อมด้วยชาวบ้านทุกท่านร่วมใจกันจัดงาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระสุชาติ สุชาโต รักษาการเจ้าอาวาสวัดสัมพันธมิตร โทร 065 198 4241 065 198 4241 อย่าลืม อย่าพลาด โอกาสดีๆ วันสงกรานต์ วันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้ แล้วมาพบกันที่วัดสัมพันธมิตร ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี
ฟ้าใหม่ละละนะน้อง สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน โยกเฮจ๊ะโทนปะโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ